ตลาดคนถนนคนเดินวันนี้นะคะดิฉันไปมาหลายที่เริ่มสับสนนะคะ ก็ขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เราขอแรงจากพี่น้องประชาชนหลายครั้งเหลือเกินค่ะ เราเพิ่งมีเลือกตั้งนายก อบจกันไปหยกๆแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องมาขอแรงพี่น้องประชาชนออกไปเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อมเพื่อให้มีสส เขตหนึ่งพิษณุโลกคนใหม่ อันเนื่องมาจากการที่พรรคก้าวไกลถูกยุบไปนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ส่งผลให้หมออ๋องค่ะ ปฏิพัฒน์สันติพาดานะคะ สสเขตหนึ่งพิษณุโลกของเราต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปเป็นเวลา สิบ ปีค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดิฉันคิดว่า ทุกคนหลายคนในที่นี้ก็ไม่เห็นด้วย ทุกคนในที่นี้รู้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมกับการที่สสน้ำดีจะอย่างอย่างคุณปฏิพัฒน์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปถึง สิบ ปีนะคะ แต่ดิฉันเองเนี่ยก็ก็เสียใจ นะคะ แต่เสียใจได้ไม่นาน เพราะว่าเรากำลังจะมีว่าที่สสคนใหม่ ซึ่งดิฉันมั่นใจเหลือเกิน ว่าเขาจะทำหน้าที่ได้ดี ไม่แพ้ปฏิพัฒน์สันติพาดา นั่นก็คือคุณโฟกณัฐชนน ชนะบูรณศักดิ์ เบอร์หนึ่งของเรานี่เองค่ะ